สวัสดีครับพี่น้องรีวิวชีวิตติดดินครับผมนี่ครับ ต้มกบครับมื้อนี้ ต้มกบ ผักขะแยงครับนี่ ใหม่ๆเด้อครับเก็บขึ้นมาจากไร่จากนาพี่น้องนี่ครับ สนามปลูก เสียบผม กลางทงกลางหน้าเนาะครับเนาะ อาจารย์หน้าครับ โอ้ นี่แหละครับพี่น้องการหาอยู่หากินครับ หาอยู่หากินครับผม ผมกบสู่พี่น้องกินก่อนครับมื้อนี้ นี่ครับกบตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ผักขะแยงเฮา แซ่บๆหอมๆนำกันพี่น้อง การหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องปกติครับ สำหรับ คนที่อยู่ กับบ้านกับเรือนเนาะพี่น้องเนาะเพราะบ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินปานใดครับซื้อกินก็แพงเด้พี่น้อง บางพื้นที่เพิ่นก็ขายอยู่ร้อยห้าสิบ บางพื้นที่เพิ่นก็ขายอยู่สองร้อยครับกบนากบธรรมชาติครับที่ผมไปอั่นใส่เบ็ดมานะครับพี่น้อง นะครับ เชฟผมบ่ต้องห่วงครับนี่ เฮ็ดแจ่วนำบ่
แก้วน้ำแก้วน้ำ
โอ้โธ่พี่ครับพี่น้อง โอ้ย
น้ำมันใส่
ใส่ผักกะแยงสดแซ่บๆเนาะ
เลย
ต้มใส่กับมะขามอ่อนเด้พี่น้อง นี่ครับ ขามอ่อน พี่สิเอาแซ่บปานใดพี่น้องเอ้ย เชฟผม การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับมื้อนี้ก็อยู่สำนักงานเรานี่ล่ะครับ กลางทุ่งกลางนา โอ้ ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะสดแซ่บๆหม้อเดือดจักหน่อยนี่ล่ะครับ หาอยู่หากินก็ต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะครับเนาะ นี่ครับผักกะแยงหอมๆเลยพี่น้อง
เดี๋ยวดีให้เบิดบ่
ไปแม่ล่ะบินขึ้นไปซื้อข้าวเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวกบใส่ถา นี่พี่น้อง เดี๋ยวเอาอันภาพหน้าปกก่อนพี่น้อง หน้าปกงามๆ เอาพี่น้องเนาะ นี่ครับ
ลม
ใส่เป็นหน้าปกงามๆ มีแต่โตงามๆพี่ๆเด้อพี่น้องนี่ ครับ สำหรับคน มักกินเนาะพี่น้องเนาะเอาใส่ได้บ่จานนะ สำหรับคนมักอยู่มักกินครับพี่น้อง ครับ อึบ วัตถุดิบเรา สุดยอดนะครับนี่ ครับ ใส่ลงไปครับพี่น้อง นะครับ หือ ครับ พ่อเฮ็ดหยังกินอยู่ลูก ลูกชายกับลูกสาวครับ ครับ ครับผม เฮงๆครับ อ้าย หล่อจังเว้ย สุดเท่านั้นครับพี่น้อง หนังนี่บ่ต้องเอาออกก็ได้เด้อครับ แต่สำหรับคนที่เพิ่นบ่ค่อยมักหนังกันเพิ่นก็ อั่น ลอกออกครับ แต่สำหรับผมนี่คือแซ่บครับผม แซ่บไผแซ่บมันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สำหรับคนที่ อั่น บ่กินหนังก็ลอกออกครับพี่น้อง นี่ครับ เด็ดครับจักหน่อยก็เปื่อยแล้วครับพี่น้อง กบหน้านี่ นี่ครับผักขะแยง ถอนขึ้นมาเบิดหลากเลยครับ เอามาปลูกพอได้ใส่ต้มใส่แกงครับพี่น้อง ผักขะแยงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ สนามหาอยู่หากินเรา พู้นครับมื้อนั้นผมไปใส่ล่าสุดพู้นครับ ต้นไม้อยู่พู้นครับ ร่องพู้นครับ ไกลไกลพู้นครับพี่น้อง เพราะว่าแถวนาผมแถว อั่น ทุ่งแถวนาแถวโคกนี่กบ อั่น มันยังสะอยู่ครับ น้ำมันยังหลายอยู่ครับพี่น้อง ฝนตกทุกมื้อเดะครับ อุบลราชธานีเรา พู้นครึ้มกาฬมาอีกแล้วพี่น้อง อ่าครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แวะเวียน แวะเวียนเยี่ยมยามถามข่าวครับผม ผ่านมาทางบ้านดุงอุบลครับ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ตำบลไร่น้อยครับผม แวะมาทักทายได้ครับ เผื่อมาแวะมากินข้าวกินน้ำนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สุผู้สุคนครับผม อาครับหอมๆล่ะครับพี่น้อง ใส่ผักขะแยงลงไปนี่ สุดเท่านั้นครับ เดี๋ยวสิไปเอาใบบักกูดมาใส่ตัดคาวจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง สำหรับคนที่มักก็ว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับคนที่เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ ก็ขอโทษขออภัยนำครับ แต่ว่าสำหรับผมอาหาร ตามฤดูกาลนำทุ่งนำนาเรานี่ก็ถือว่าแซ่บครับผม มันก็เป็น อั่น สัจธรรมเนาะพี่น้องเนาะ การหาอยู่หากินครับ การหาอยู่หากินคือสัจธรรมครับผม หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับ ผู้มีทุนทรัพย์เพิ่นก็ซื้อกินเอาครับ แต่สำหรับ อั่น บ้านผมนี่ก็ ทุนน้อยครับผม คือลำบากหั้นน่ะพี่น้องเนาะ ลำบากก็เลยหาอยู่หากินครับ ดิ้นรนสู้ชีวิตกันไปครับพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อเพิ่นหลายครับ ซื้อแต่เครื่องปงเครื่องปรุงบางสิ่งบางอย่างครับ แต่ข้าวก็ยังพากันเฮ็ดเองดำเองอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับนาข้าว ฝั่งนี้จะเป็นนาหว่านเด้อครับ นา นาพี่น้องเพิ่นสิบ่ค่อยได้มาดูแลพี่น้อง นี่ เพิ่นเพิ่งตัดใบข้าวไปครับ นี่ฝั่ง ฝั่งนี้นาผมครับ นาดำครับ ลงไปสุดเขตพู้น น้ำหาอยู่หากินครับพี่น้อง อาครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ ต้มกบใส่ผักขะแยงเรา แซ่บๆหอมๆนำกันพี่น้องมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้รีวิวชีวิตติดดินก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกผู้ทุกคนครับผมที่เข้ามารับชมครับ แวะเวียนเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกยอดซับยอดวิว ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม ส่วนใดบ่ดีหรือพลาดไปก็ขอโทษขออภัยนำครับผม คลิปใดที่มันบ่ดีบ่มาตรฐานก็พี่น้องก็แนะนำเข้ามานำเด้อครับเด้อ ผมสิได้ปรับปรุงครับ ปรับปรุงและแก้ไขเพื่อให้มันดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อครับเด้อ ครับผม อยู่อีสานบ้านนาครับผม นอนฟังเสียงนกเสียงกา หาปูหาปลาเลี้ยงดำรงชีวิตไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวส่วนคลิปต่อไปนี่ผมสิพาพี่น้องไป อั่น แก้มือเบ็ดกบอีกครับผม หาหมายงามๆเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่ทางไกลนำเด้อครับเด้อ กับภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ฝากพี่ฝากน้องครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจจากใจอีหลีครับผม ช้าแหน่ผมก็สิพยายามแวะเวียนไปถามข่าวพี่น้องเบิดซุผู้ทุกคนที่มาคอมเมนต์ครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ